ฮัลโหล
We are at
สมบูรณ์ อย่าออมอย่าออม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย
ของที่ไหนนี่ โมชั่นเฮ้าส์สู้
ฮัลโหล
ปีนี้มินิบัสเลยนะพูดเลย
อ่ะแล้วทุกปีไปยังไงอะ
รถตู้บางทีเดิน
เพราะว่าไหนขอดูซิว่ากระเป๋ามีอะไรบ้าง อันนี้ชื่ออะไรคะ
มันคือผักเขียว
ผักเขียวรู้ไหมว่าวันนี้เราไปไหนกัน อ้าว
ชุดนี้ใช่ไหม
อุ้ยเหมือนเลยอะไลออนคิง
เสียบาบาเนี่ย
เหมือนเลย สถานการณ์คืออะไรบ้าง
ที่จอดรถหายากมากค่ะ
จอดรถไม่มีไง
แต่ว่าก็มาสมัครกันได้นะ traffic ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถไฟฟ้าก็เข้าถึงแล้ว
พูดเพราะๆใจเย็นๆไม่เห็นต้องใจร้อนเขาบอก
ไม่ร้อน
เริ่ม
ไม่ร้อนแค่ที่จอดรถไม่มี
โอ้ยอ่อมอ่อมอ่อมมาก มีสดใสอยู่คนเดียว ช่วยเล่าสถานการณ์ทำไมมาสายอะไรยังไง
ที่มาก่อนคนอื่น
หลักฐานคือ
คือพี่ Arm ดูตรงนั้นพอดี
ใช่ใช่ แล้วถูกไปจอดที่ไหน
เหนื่อย ขับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะ ทัวร์จีนทัวร์จีนทัวร์จีน และแล้วเราก็มาถึงที่
นะคะ
ถ่ายอุ้ย ตาเป็นไรฮะ รู้ไหมคะว่าจะไปที่ไหนกัน
เขาใหญ่
เย้ เขาใหญ่หนูคิดว่ามันเป็นยังไงฮะ
มีเขา
จริงๆก็ที่ไปเขาใหญ่เพราะว่าปีนี้คิดว่าจะได้งานใหญ่
เย้ ดมยาแล้ว
ดมแล้วเนี่ยเมื่อกี้ในลูกระนาดตรงนั้นเรียกว่าลูกระนาดหรอ
เออ ร้อย สนใจเครื่องเล่นตัวไหนเป็นพิเศษไหมจ๊ะ อยากละ ฮัลโหล
We are at
โดนแน่
โดนแน่
ด้านซ้ายมือของปืนครับปุ่มสีเหลืองครับให้กดค้างไว้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับปุ่มนี้เป็นตัวนับคะแนนนะครับถ้าไม่กดเดี๋ยวคะแนนจะไม่ขึ้นนะครับ
ลองทำให้ดูดิ
โดนแน่
ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่สมรภูมิรบนะครับ เป็นไงบ้างครับนายทหาร ผู้กอง
ไม่แปลกใจทำไมเขาเอาร้านน้ำไว้ข้างหน้านะ
มันควรขายดีแน่นอน อ้าว พี่รัฐดับสิเหนื่อย
แต่ที่สาม
แต่ที่สามอะ
พี่ Arm ได้ MVP พูดที
ต่อไปเล่นเกมบัว
คำว่าตัว ไม่เคยกลัววัวที่ไหน
เย้ไม่ต้อง
ป๊าเดียวนะเดี๋ยวหนูทำแบบนี้ให้ป๊าป๊า แค่เบอร์หนึ่งก็ลง
เกินเอา cheer up ใหม่ cheer up ใหม่
สู้
เอ้ย Janhom คิดว่าเลเวลไหนป๊าป๊าถึงจะลง
5 6 10
แรงอีกแรงอีก โซเซนะครับโซเซหนักจริงมันขอเสียงกำลังใจให้พี่ตีหน่อย คิดว่าตัวเองอยู่ในเลเวลไหน
น่าจะเลเวล9เลย
9 ใช่ไหม
ปากกับเลเวล
ปากเลเวล9เมื่อกี้ตีบอกว่ามันจะได้ประมาณเลเวล9 up ขึ้นไป
3มันก็ดู
เฮ้ยสู้ๆคิดว่าตัวเองได้เลเวลไหน
เลเวล10ครับ
นี่
หัวหน้าทำไว้เลเวล8นะครับไม่เกินหัวหน้าไม่ผ่านโปรเนี่ย
เฮ้ยขอเสียงพี่ Arm หน่อย พี่ Arm ได้เท่าไหร่หรือว่าเท่าไหร่
1
1
ผมให้ไม่เกิน6
ไม่เกิน เป็นไงครับ
แค่นี้ก็ง่วงแล้ว
แค่นี้ง่วงพี่ก๊อตให้มันคุ้มตัวหน่อยเร็ว
มันคอหักไม่หักมันนับได้100 กิโลพี่คอหัก
อ๋อ ชิบหายละลายนี้
motion sickness
โอ้ย พี่ Sens เอ้าเมื่อกี้พูดว่าเยอะนะก่อนมาคือจะเล่นทุกอย่าง
โดนไม่ได้ฝืนขึ้น อันนี้ค่ะนี่ผู้ชนะเลิศค่ะ
ชนะเลิศ เหนื่อยไหมรอบสอง
หายใจไม่ออกไป
เฮ้ย ชื่ออะไรบ้างดาบี้
ดาบี้นี่จอร์จใช่ไหมคะ จอร์จแล้วก็ อินคา
อุ้ย บ๊ายบาย สอง ไม่รู้เหมือน คือสนุกกี่โมง ถึงจุดสนุกกี่โมง เยี่ยมเปียกหมด ดูสภาพอ่ะมีเช็ค ที่มา เฮ้ยเร็วมากเลยเหรอ ทำไมมันผ่านไปแป๊บเดียวเองอ่ะ พอปุ้มกินให้เยอะหน่อย กินให้นิดนึง ให้มันดูมีอะไรหน่อย นี่ Janhom เอ้ยโอ้โหนิ่งเกิน เอ้ย ง่วงยังอยู่วันนี้ง่วงยัง แล้วตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นลายทางเลย
กันแดดแบบเต็มที่อ่ะอันนี้คือเสื้อแบบว่าจะบิดได้อยู่แล้วอ่ะ
โอ้ย เชียวิวดี ว้าวทำหน้าว้าวว้าวคุณแอร์
บ้านพี่ได้เลยค่ะ
เอ้ย ขอบคุณนะครับ กติกามันคือยังไงนะ